ทุ่มเวลาเลี้ยงลูกจนหัวฟู เปิดหน้าสดมิวนิษฐายังสวย เรียกได้ว่านานๆทีจะได้ออกงานอีเวนต์หลังไปทำหน้าที่คุณแม่อย่างเต็มตัวสำหรับสาวมิวนิษฐา ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้มาร่วมงาน เจ้าตัวก็ได้เผยถึงพัฒนาการของลูกสาวน้องมาริน ที่ตอนนี้ใกล้จะหนึ่งขวบ แพลนมีลูกคนที่สองไว้แล้ว แต่ขอเวลาอีกสักระยะ ล่าสุดได้เห็นภาพมิวนิษฐานั่งเลี้ยงลูก ปล่อยผมยุ่งหน้าสด ใส่เสื้อยืดไม่ห่วงสวยเลย เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องมารินตอนนี้ สิบเอ็ด เดือนแล้ว โตเร็วมากๆเลยค่ะ ยังจำวันที่คลอดได้อยู่เลย เริ่มเรียกแม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าเขาเรียกแม่ไหม แต่เราก็คิดว่าเขาเรียกแม่แล้ว เรามีความสุขกับทุกพัฒนาการของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลานได้เดินได้ก็เลี้ยงลูกให้เป็นแบบธรรมชาติค่ะ ให้ทำอะไรก็ทำ ให้เขาได้ใช้ชีวิตแบบธรรมดาได้ และใช้ชีวิตอีกขั้นหนึ่งได้ ให้เขาได้เรียนรู้หลายๆแบบ ตั้งใจที่จะมีสองคนอยู่แล้วค่ะ แต่ต้องเว้นอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าเราก็อยากที่จะให้เวลากับคนนี้ก่อน เพราะมันมีความสุขมากๆกับการนั่งมองเขา ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยมากๆ กับการเลี้ยงลูก แต่ความเหนื่อยนั้นมันก็เต็มไปด้วยความสุข คนที่สองคุณพ่อเขายังติดใจผู้หญิงอยู่ แต่สำหรับมิวเมื่อมีโอกาสได้เป็นคุณแม่แล้ว ก็อยากที่จะลิ้มรสของการเป็นคุณแม่ที่มีทั้งลูกผู้หญิงและลูกผู้ชายน่าจะดี แต่จริงๆก็ได้หมดค่ะ มิวไฮโซเซนให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องน้องมารินรับงานพรีเซนเตอร์ครั้งแรก เผยอยากได้ลูกสาวอีกคน อยากมีลูกอีกคนไหม เซน อยากมีสักคนหนึ่ง รู้สึกมีสองคนกำลังดี มิว ในใจตั้งแต่แรกเราคิดไว้แล้วเนอะว่ามีสอง เซน รอให้มิวทำงานให้เสร็จก่อนครับ แล้วเดี๋ยวดูจังหวะอีกที เวลาทำงานเราก็ต้องวางแผน คิดไว้มีช่วงนี้ แล้วก็เว้นงานไว้ช่วงนี้ไง แบ่งเวลายังไงเมื่อมีลูก เซน พยายามใช้เวลาอยู่กับเขาให้เยอะที่สุด อะไรที่ work from home ได้ก็ทำออนไลน์ที่บ้าน ให้เวลาอยู่กับเขาแบบที่สุด ค่าตัวยกให้น้องมิว มิว ใช่ค่ะ เราตกลงกันแล้ว เรายกให้มารีนหมดเลย มอบให้หมดเลยค่ะ